สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็ลุงก็ไล่ดินนะครับ มาจนเต็มแล้วนะครับ ทีแรกตรงนี้โล่งเลยนะครับ
ลึกมันลึก
โล่งโล่งคือ
ปูสวัสดีค่ะ อ้าวปูมานะ FC ปูมาถึงแล้ว
ก็ปรับให้เรียบนะครับ ด้านหน้าห้องน้ำ
มันก็จะดูสวยเนาะ
ปลูกต้นไม้ไหม
ฮะ
ปลูกต้นไม้ไหมด้านหน้า ปลูกอยู่ใช่ไหม
น่าจะถึงประมาณนี้แหละนะ
เหมือนกันนะเหรอ
ก็ไม่รู้ว่าด้านหน้าจะปลูกไหม
1 เมตร ด้านหน้าปลูกที่สูง1 เมตร
อะ
อ๋อ สูง1 เมตร
เมตร2 เมตร 50
ด้านหน้าจะต่ำๆหน่อยนะ
ด้านข้างจะเป็นเมตร
โอ้ สวยสวยสวย
อืม มันก็จะแบบเป็นแนวแบบ
อืม
ข้างหลังก็ปลูกไงเพราะว่ามัน
เอาในแนวเชือกน่ะเหรอ
ใช่
โอ้รถ
มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ไง
สวยสวยมากเลย
เออ
ดูแล้วนั้นก็ร่มเนาะชอบไงเวลาลุงโตตัดแต่ง
มันเหมือนอยู่ตามปตทนะ ต้นไหนอะ
ก็ลุงถอดแบบมาจากนั้นไง
เนาะไม่ส่วนมากเขาก็ทำอย่างนี้แหละ
เออ นั่นแหละ
เขาเรียกต้นอะไร
ต้นไทรอ่ะ
ต้นไทรเกาหลี
ใส่เกาหลีนะ มันก็จะเป็นรั้วด้วยนะครับ รั้วในตัว
ใช่
ใส่เกาหลีนะครับ ด้านข้าง1.50 เมตรใช่ไหม
ใช่
ด้านหน้าเมตรหนึ่งนะครับ
นี่ไง1 เมตรเลย
ข้างเมตร50ด้านหน้าเมตรหนึ่ง
วันนี้น่าจะปลูกหมดไหม
ก็เดี๋ยวปรับพื้นที่แล้วก็
ไม่ต้องรอปรับพื้นที่ก่อน
อ๋อ
ด้านหลังมันยังมีอันนั้นอยู่
ช่างเขาคง ที่ว่าเขานั่นก็คงมาปลูกแหละถ้าเราพร้อมอะนะ
ยังไม่เรียบร้อย
คิดว่า
ครับผมก็รอดูนะครับ รอลุ้นหน่อย
รอให้ลุงปรับพื้นที่ก่อน
รอลุ้นไปด้วยกันนะครับแค่นี้นะก็สวยแล้วนะครับ ขนาดยังไม่เสร็จนะครับผม จริงไงไม่ได้มาอาทิตย์หนึ่งนี่เปลี่ยนไปเยอะเลย
เร็วทำงานกันอย่างรวดเร็วใช่ไหม
ใช่
อืม
ดูในคลิปอยู่แต่ว่ามาเห็นสถานที่จริงแล้วมันก็อีก feel หนึ่ง
หาปู่
ดูเขาแล้วอยากมาเลยพี่ว่า
ไปหาปู่แล้ว นี่ไงปู่นู่น
ไปถามเพื่อนบ่
ไป นะ
ผู้พองก็ดูมาดูนะครับหนึ่งนะ
ปู่ก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะ FC นี่นะคะ
ลุงก็พยายามไล่ดินนะครับ ไล่ดินมาให้เต็มด้านหน้านะครับ แล้วก็ปรับให้เรียบ ส่วนแอดชัยนะครับ ก็อยู่ฝั่งนู้นเนาะ แก้ว คูโบต้านะครับ ไถคูโบต้า L50 ก็ลุงฝีมือมากนะครับ ไม่ธรรมดานะครับการไล่ดิน ไอหินตรงนี้เราจะโรยตรงไหนหินดำๆเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
หินคุกอ่ะ เดี๋ยวรอดูนะครับน่าจะเป็นทางเดินหรือเปล่านะครับถ้า
เพราะว่าตรงข้างๆนะยังมีดินลูกรังอยู่อาจจะเอาไปทำอะไรตรงนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะ
เอาไปเสริมนะ
เออ
รอดูนะครับรอดูโครงการ
หรือว่าจะเอาไว้เกี่ยวกับก่อสร้างเทปูนอะไรตรงไหนหรือเปล่าไม่รู้
รอดูนะครับเพราะว่าสั่งมาไว้ตั้งนานแล้วนะครับ
ค่ะ
เป็นหินคุกนะครับเขาเรียกหินคุก ถ้าบดอัดนี่แน่นติ๊กเลยเนี่ย
นี่ก็
นี่นะครับด้านหน้าก็
ตรงนี้
ประมาณนี้นะครับลุง
ด้านหลัง
ก็เดี๋ยวเอาจอบเอาอะไรไปปรับให้เรียบอีกทีนึงนะครับ
เดี๋ยวรอกันว่าแล้วไปนู่นเลย
นี่ฮะ นี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับด้านหลังก็ฉาบเสร็จหมดแล้วนะครับ ฉาบ ก็รอดูว่า พอปลูกต้นไม้เต็มนะครับ จะสวยงามแค่ไหนนะครับ ลุงก็จอดแล้วเนาะ
ก็ด้านหลังก็ฉาบแล้วเนาะ ฉาบเรียบร้อยแล้ว
ฉาบเต็มแล้ว
อันนี้ถ้านี่ทาสี ทาสีสวยเลย
ทาต้องทา
เนาะ
ครับ
อืม
คุยงานกันนะ โอ้โหหอยหล่น โทรศัพท์ค่ะ อ๋อต้นไม้ไม่พอ
อืม
ต้องเอามาเพิ่มนะครับ
ต้นไม้ตัวสูงเหรอ
ชัยแจ้งแล้วน่าจะนะครับเพราะว่าน่าจะไม่เต็มข้างหลังดูแล้ว
อืม ใช่
เหลือประมาณสัก10ต้นนะครับตอนนี้นะครับเท่าที่ดูจากสายตา
ก็น่าจะไปขนมาอีก
ดินเนี่ยโทรแล้วเข้ามาเลยเหรอดิน
ยังไม่โทรครับ
ฮะ
ยังไม่ได้โทร
ไม่พูดถึงดินน่ะโทรแล้วเข้ามาเลยเหรอที่ดินพวกเรา
ดิน ผมเนี่ยเหรอ
อืม
น่าจะมาเลยนะเขาไม่มีบอก
ก็ว่าไป
มาแล้วนะครับช่าง
หาลูกค้าก่อน ลูกค้าก็จะมา ลูกค้าก็จะนั่น
ช่างมาถึงก็ยิ้มเลยนะครับ
วันนี้เห็นลุงพล ว่าบนหาลุงพลทุกวัน ยิ้มเลยนะคะ
ช่างมาเห็นคุณลุงแล้วยิ้มเลย
ช่างบอกว่า ลุงพลไม่อยู่เหงา
เหงาเหรอ
เหงา
ช่างบอกเหงา
อยู่เหงานะคะลุงพลอยู่สนุกกว่างั้นเพราะว่ายูทูบเบอร์ก็ไป พูดไปคุยตรงนั้น นะคะ ทีนี้ ลุงพลไม่อยู่ยูทูบเบอร์ก็ไม่กล้าเข้าไปรบกวนเวลาทำงานเนาะ แล้วก็ปล่อยให้ทำงานไปก็บอกว่าเหงา มาแล้วนะคะ
โทรศัพท์หล่นนะมั้ง
ขอบคุณค่ะ
เข้าแบบ ไอ้ลุงกินเข้าแบบมันนี่ไปครึ่งวัน